สวัสดีจ้ากลับมาพบกันนะคะกับ Channel แอดคนธรรมดาคำเตือนการคำนวณตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันอย่างอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะจากก็ผ่านไปนะคะกับวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะคะเลขที่ออกก็คือ 331583 นะคะ อันนี้นะ อันนี้แอดมินก็จดมาจากการออกผลรางวัลสดๆนะคะอันนี้คือผลรางวัลเลขที่ออกนะคะเรามาดูกันว่า สูตรที่แอดมินให้ไปนั้นมีสูตรใดบ้างนะคะที่เข้าที่หลุดนะคะตัวเลขมาจากการวิเคราะห์แล้วก็คำนวณนะคะเพื่อหาความน่าจะเป็นในการคิดออกผลรางวัลนะคะดังนั้นตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะตัวเลขที่เรามานำมาวิเคราะห์นี้ก็นำมาจากสถิติการออกตัวเลขอย่างนี้นะคะสถิติการออกผลรางวัลนะคะในแต่ละงวดแต่ละงวดแล้วเราโอเคจ้าเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเลขที่แอดมินให้ไปนั้นมีตัวใดบ้างนะคะที่เข้าที่หลุดสูตรใดบ้างนะคะที่เข้าและที่หลุดนะคะแอดมินให้เลขจริงไม่จกตานะคะให้ก่อนหวยออกทุกงวดทุกงวดนะจ๊ะไม่ได้มาแก้ไขตัวเลขที่หลังนะคะ มาเรามาดูกันสูตรนี้เข้าไหมคะสูตรนี้เข้านะคะ สูตรนี้ก็เข้าไปเลขที่ออกก็คือ583นะคะ583นะคะตัวใดเข้าเอ่ย8เข้านะคะ8มาตัวเดียว8มาตัวเดียวนะคะ โอเค แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ก็จะเข้าไปเหมือนกันนะคะคือสูตรนี้นะคะนี้เป็นสูตร2เกลอนะคะสูตร2เกลอ สูตร2เกลอก็เข้าเหมือนกันนะคะสูตร2เกลอก็เข้า583นะคะ583นะคะ เข้าเหมือนกันสูตร2เกลอมา2ตัวเหมือนเดิมไหมมา2ตัวเหมือนเดิมนะคะก็คือคู่58เห็นไหมคะ คู่58มาเหมือนเดิมนะคะสูตร2เกลอของเรายังมาเหมือนเดิมนะคะ ให้ดูกัน2สูตรนะคะเดี๋ยวแอดมินจะคิดงวดนี้ไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นสูตรแรกนะคะ เป็นสูตรไม่ปักหลักนะคะเอาไว้เทียบนะเดี๋ยวเราจะคิดไปก่อนนะคะแล้วแอดมินก็จะเอามาเทียบเข้าตารางเหมือนเดิมนะจ๊ะมาสูตรของเราก็เหมือนเดิมนะคะไปย้อนดูนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเพราะสูตรไอ้คลิปนี้แอดมินจะคิด2สูตรเลยนะคะ สูตรของเราใช้หลักแสนนะคะ หลักแสนก็คือ3บวกด้วยหลักหมื่นนะคะก็คือ3เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บวกด้วยร้อยบน ร้อยบนคือ5นะคะ บวกด้วย10ล่าง แล้วก็บวกด้วย10ล่างนะคะ บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่าง 2 ครั้งนะคะ หน่วยล่าง 4 ครั้งเลยค่ะ บวกค่ะ4 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 16บวก4เป็น20 20 29 29บวก6นะคะ29 30 11 32 33 34 35 35ได้เท่ากับ35นะคะเราก็จะได้5นะคะ ลงก็ลง5ไป ลบ1นะคะ4 5 6 7 8โอเคอันนี้ก็คือเป็นสูตรแรกนะคะ แคปหน้าจอแคป3 2 1แชะ แคปนะคะอันนี้คือสูตรแรกนะคะต่อไปสูตรที่2เป็นสูตร2เกลอนะคะ สูตร2เกลอของเรามานะคะสูตร2เกลอของเรา เราก็จะใช้สูตรคือ หลักพันนะคะ หลักพันคือ1นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยบนหน่วยบนคือ3นะคะ บวกด้วยหน่วยล่างคือ2นะคะและบวกด้วย3คงที่นะคะ ค่าคงที่นะคะความน่าจะเป็น คงที่นะจ๊ะบางท่านก็มาบ่นนะคะแอดมินอยากให้ลงเลขเร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าหาไม่เจอเลยแอดมินก็ลงให้เร็วๆนะคะเป็นเลขหวยสูตรนะคะหวยสูตรเป็นหวยคิดคำนวณนะคะตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดได้นะจ๊ะดังนั้นโปรดใช้ความระมัดระวังนะจ๊ะในการเล่นโอเคนะคะ6 7 8 9ได้เท่ากับ9นะคะ9เราก็มาลง9ค่ะ9ลบ1ไป8 7นะคะ บวกเดินหน้าไปเป็น0นะคะบวก2เป็น2 7 8 9 0 2อ้าวแคปหน้าจอ3 2 1เชะ โอเคนะคะต่อไปเราก็จะไปสูตรที่3สูตรที่จะเข้าไหมนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่3นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เมดเล่นะจ๊ะรวมเลยนะคะแกงโฮะเข้าไปเลยนะคะยัดรวมกันเข้าไปเลยนะคะเพราะว่า มันเป็นสูตรที่คิดไว้แล้วนะคะดังนั้นเราก็ ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะอันนี้ก็จะมาคิดตัวเลขเลยนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะนำมาใส่ตารางเอาไว้นะจ๊ะว่ายังไงนะคะมา อันนี้คือสูตรที่3นะคะเป็นเด่นนะคะเด่นบนนะคะสูตรที่3เข้าไหมเข้านะคะ อะไรมา5มานะคะ5มานะคะ เลขคือ583นะคะ โอเคนะคะ583นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะสูตรของเราก็เหมือนเดิมคิดง่ายๆสูตรนี้คิดง่ายๆนะคะ100ข้อ1ครับ100ข้อ1คือ2นะคะ100ข้อ1คือ2บวกได้10ข้อ1คือ7นะคะ7 8 9เป็น9นะคะ9 9บวก9 9 2 18นะคะลบ1เป็น7 9 8 7นะคะอันนี้คือสูตรที่3นะคะงวดวันที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2565นะคะเราก็จะมารอนะคะ1กค 1กค แคปหน้าจอไว้นะคะ 3 2 1แชร์โอเคนะจ๊ะ มาแล้วก็จะต่อไปเลยเอาสูตรที่4สูตรที่4ของแอดให้ไหมเข้าไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะสูตรที่4นะคะอันนี้คือสูตรที่4คลิปนี้เป็นคลิปเม็ดเล่นะคะ5นาที10นาทีเม็ดเล่กันยาวๆนะคะจะไม่อัพทีละคลิปทีละคลิปนะ นะคะก็ถ้าไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวเลื่อนเข้าเลื่อนออกดูได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเอามาเทียบเป็นตารางให้นะ อันนี้เอามาลงก่อนนะคะเพราะว่ามันอันนั้นไหมกระชับเวลานะคะ สูตรนี้มาไหม สูตรนี้เข้านะคะ5มา อะไรมาเอ่ย5 8 3นะคะ5มานะคะ5 8 3สำหรับงวดนี้นะคะหน่วยบนคิดไปเลย3นะคะ บวกหน่วยล่าง บวกด้วยหน่วยข้อ2คือ0นะคะบวกกันเป็น5นะคะ5บวก1 6นะคะ บวก6เป็น2 6 2 12แคปหน้าจอค่ะ3 2 1แชะนะคะ1กค6 5 3 2 1แชะจ้า แคปหน้าจอไปแล้วนะคะสูตรแอดมินให้ไปในคลิปก่อนๆแล้วนะนี่ก็จะว่าแอดมินวนเวอร์เนาะ บางท่านก็จะแบบติชมนะ <laughs> นะมาอ้าวงวดนี้สูตรนี้มาไหม มานะคะอะไรมาเอ่ย8มานะคะ8มา8มาอ้าว คือ5 8 3นะคะ8มา5 8 3นะคะ สูตรของเอดมินส่วนใหญ่ก็จะเอาไปเข้าสูตรเข้าโปรแกรมสูตรจับตัวเลขกันนะคะไปเข้าสูตรเข้าโปรแกรมจับตัวเลขนะ แอดมินก็จะลงให้บางท่านก็จะแบบลงไวๆหน่อยลงเร็วๆหน่อยจะได้ไปเข้าจับโปรแกรมนะคะแต่บางท่าน เอาสูตรแอดมินไปขายนะคะสูตรหลัก10บนนะเอาสูตรไปขายนะคะ10บนขายนะ มันก็เลยหลุดนะคะคุณขายนะคะเพราะว่าเลขแอดมินแจกฟรีแอดมินให้ฟรีสูตรก็ให้ฟรีนะคะคุณเอาไปขายมันก็นะคะต้องยอมรับสภาพนะคะในความแบบ นะคะแอดมินก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันไม่ดีนะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่า นะ เป็นเลขที่ให้ฟรีเขาให้ฟรีนะคะเลขเป็นเลขมีครูนะคะมีครูอาจารย์นะจ๊ะ อย่าเอาไปขายนะคะมันไม่ดีเพราะว่าเขาให้เนี่ยเพื่อเขาเรียกว่า ให้เป็นวิทยาทานให้เป็นแบบนะคะให้เราแบบแบ่งปันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณเอาไปขายไปอย่างนั้นนะคะมันก็เขาเรียกว่าผิดครูนะคะ ความอะไรก็จะเกิดกับคุณนะคะ แอดมินไม่ได้แช่งนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะขนาดตัวแอดมินยังเอาไม่สามารถที่จะเอามาขายได้นะคะอย่าเอาเลขไปขายนะคะแอดมินจะบอกขอเตือนไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องยอมรับ ในการข้างหน้านะคะ นะคะมันก็ชีวิตก็จะเริ่มไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> อ่ะแสนจ้ะแสนเราใช้หลักแสนนะคะหลักแสน4ครั้งนะคะ บวก3 4หลักแสนเราจะบวก4ครั้งนะคะ นะคะแล้วก็ร้อยคอ2นะคะ ร้อยคอ2โอ้3 3 3หมดเลย3 5 3 5นะคะได้5นะคะ ได้5ได้5แล้วก็บวกเดินหน้าไป1นะคะ6และ7นะคะ นะคะ8มางวดนี้จะมาไหม5นะคะ5ชนกัน2สูตรแล้วนะ5 6ชนกัน2สูตรเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเทียบตารางกันนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่4ค่ะแคปหน้าจอนะจ๊ะ3 2 1เช โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปต่ออีกสูตรนึงเลย มา สูตรนี้เป็นสูตรที่5นะคะสูตรที่5ที่แอดมินให้ไปนะ โอเคนะคะสูตรนี้เข้าไหมสูตรนี้ก็เข้านะคะ อ้าว583นะคะ583สูตรนี้เข้าไหมเข้านะคะ583 5เข้านะคะ5มานะคะโอ้โห5มา2งวดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า5มา2งวดเลยมาเรามาดูกัน หน่วยบนเอาหน่วยบนมานะคะ3แล้วก็ หน่วยข้อ4หน่วยข้อ4คือ6นะคะหน่วยข้อ4หน่วยข้อ4คือ6นะคะ นะคะ6 7 8 9เป็น9นะคะเอา9ลบ1 8นะคะแล้วก็บวก1นะคะ แล้วก็บวก2 8 9 0 2สูตรที่5 capture 3 2 1ชี้ โอเค สูตรแอดมินให้ไป5สูตรเข้าหมดเลยนะคะทั้ง5สูตรนะคะให้จริงไม่จกตานะคะให้ก่อนหวยออกนะคะให้ก่อนเวลาให้ก่อนหวยออกนะคะให้จริงไม่จกตานะจ๊ะ มาเอาจากนั้นเราก็จะนำไปเทียบตาราง นะคะ อันนี้ตั้งแต่งวดวันที่1แล้วนะอันนี้เป็นที่แบบเอาอันเก่าๆมาเนาะ เราจะเทียบตารางเราก็จะไม่เขียนซ้ำให้เว่นเวอร์แล้วนะมา อันนี้เข้าไหม583เข้านะคะ583โอ้โหหลักร้อยมา5 2งวดเลยนะคะหลักร้อยมา5 2งวดเลย เห็นไหมแอดมินให้ไว้นะ5กับ8เป็นตัวเด่น5 8เป็นตัวเด่น5มาไหม5มานะคะ5 8เลยแอดมินฟัน58ไปเห็นไหม58มานะคะ58มานะเป็นตัวเด่นนะคะ นี่ก็จะลบไป ก่อนนะ จากนั้นเราก็จะเอามาสูตรมาลงมาเทียบนะคะใช้สูตรเดิมนะสูตรเดิมเรามาวงก่อนว่าตัวไหนเข้า เรามาลงวงนะคะ5เธอชอบฉันตรงไหนนะคะมา8นะคะ58อันนี้2เกลอ5และ8นะคะ 5 กับ 8นะคะเห็นไหมคะ5และ8นะคะ เพราะว่า งวดที่ ผ่านมา5แอดมินชนไปหลายสูตรมากแอดมินจึงฟัน5เด่น5เด่นและลอง5กับ8นะคะเด่นเพราะว่า5กับ8มันชนกัน เด่นมากๆก็เลยฟันปั้วไปว่า5 8และลอง0ลอง0นะคะปรากฏว่า5 8มาจริงนะคะมา2คู่หน้ามาสำหรับงวดนี้ นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะจะมาวิเคราะห์กันนะงวดนี้นะคะ อ้าว งวดนี้สูตรเดิมนะคะเราได้5 6 2อันนี้ก็สูตรเดิม5 6 7อันนี้สูตร2เกลอ7 8 9 0 2เราจะมาดูกันว่า เป็นยังไงนะ เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ งวดนี้เห็นไหม5 6 5 6 2 7 7 2ในนี้ไม่มี5ไม่มี6เห็นไหมคะไม่มี5ไม่มี6มันจะคล้ายๆกับงวดนี้ไหม ดูนี้นะ จะคล้ายๆกันไหมเห็นไหมคะ2 3 2 3 9 4เลขที่มาคือ9และ4เห็นไหมคะ2ในนี้ก็มีนะ แต่งวดนี้อันนี้ไม่มี5 6นะคะแต่อันนี้มี2เห็นไหม2 2 2มันชวนหลอกกันเราว่า2น่าจะมาแต่2ไม่มา เลขที่มาคือ9และ4เพราะงวดนี้จำได้ไหมแอดมินให้วิ่ง2ไปแล้ว2มันก็ดังมากเลยดังอย่างพลุแตก นะคะผลปรากฏก็คือดังจัดประหยัดไฟมันเลยดับ นะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้แอดมินปล่อยก่อนปล่อยตั้งแต่ไก่โหเลย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะให้ดูว่า5 6 5 6นะคะ แล้วก็2 7 7 2แต่งวดนี้แอดมินยังไม่ได้คำนวณเลขวิ่งนะคะเพราะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะดังเหมือนพลุแตกอีกนะเพราะว่าแอดมินแอบเปิดอีกหนึ่ง channel นะคะปล่อยหลักร้อยไปร้อยบนไปปรากฏว่าดังมากเลยค่ะสูตรแบบว่าโอ้โหก๊อปปี้กันไปแบบเป๊ะๆเลยเนาะ <laughs> เป๊ะเวอร์นะคะเป๊ะเวอร์เป๊ะมากไปอยู่ในแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะโอ้โหเป๊ะเวอร์มากผลก็คือดับนะคะดับไปเลขวิ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู จับอันนั้นเลยดีไหม เดี๋ยวอันนั้นแอมมี่จะเอาให้ไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะคู่โต๊ด เลขคู่โต๊ดลองดูคู่โต๊ดแอดมินเข้าไหม คู่โต๊ดเข้าไหม นะคะ คู่โต๊ดมานะ58เห็นไหมโต๊ดคู่หน้า นะคะ โต๊ดคู่หน้ามานะ โต๊ดคู่หน้ามาเห็นไหมมันจะมาคู่หน้าเห็นไหม งวดที่แล้วออก94ใช่ไหม92 94นะคะ แล้วก็05มา2อัน งวดนี้มา58นะเป็นคู่หน้าไปนะคะเป็นคู่หน้านะ เห็นไหมมันออก807 80คู่หน้าเห็นไหม1441คู่หน้า05คู่หลังนะคะ อันนี้แอดมินไม่ได้ลงไว้ว่าออกอะไรเนาะ594นะคะ อันนี้594เดี๋ยวแป๊บนึง ผล594นะคะ94มาคู่ท้าย2งวดอันนี้ก็คือ งวดนี้เป็นคู่หน้านะคะ ผล583นะคะ แม่ไม่อยากจะบอกเลยร้อยบนแอดมิน ขยับไปอยู่หลักพันนู่นเนี่ย นะคะขยับไปอยู่หลักพันเลยนะ3มายัดไปข้างหน้า <laughs> ไปยัดนะคะ แอดมินแอบเปิดอีกหนึ่ง channel นะคะเป็นอีกหนึ่ง channel เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้นะคะ แอบเปิดอีกหนึ่ง channel นะนานาสาระพารวยนะคะแอดมินให้ร้อยบนไป เห็นไหม หลุดนะคะ คือแบบว่าดังมากนะไอเราลงอย่างนี้ไปนะคะโอ้โหเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะเราไปเห็นนี่แบบ นะคะรู้เลยว่าเลขดับแน่นอนแล้วมันก็ดับจริงๆนะคะ ดับจริงๆ <laughs> โอเคมาเราจะมาจับคู่โต๊ดไปเลยแล้วกัน ดีไหม จับคู่โต๊ดบน เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเกินไปหรือเปล่าคะเดี๋ยวแอดมินจะลงให้อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปคู่โต๊ดบนเนาะโอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งแอดมินจะอัพคู่โต๊ดบนให้นะจ๊ะเพราะเดี๋ยวจะต้องเขียนนี่ก่อนนะคะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะจ๊ะโอเคจ้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ